เป็นด้านในก็จะด้านนอกนะครับ
เดี๋ยว เย็นปะเย็นปะ น้อง เอา เนี่ยน้อง ในโทรศัพท์อ่ะข้างล่างข้างล่างเป็นน้ำไหม ใช่ไหมล่ะ ลงไปในแม่น้ำจน
เอาเร็วเร็วเร็ว
ปล่อยแขนได้แล้วเอา เอาไปยังมัน มืดมืดมืด เห็นปะตรงนี้เขาเจ้ากับมะคำ นี่เขาเจ้ามะคำ ตอนนั้นกับมะคำเพราะมันจะลม
น้ำมันเยอะอะไรเนี่ยน้ำเยอะ
โอ้ย น้ำข้างหลังโอ้ยเห็นปะสาน้ำ ลมพัดบ่อยๆ ถึงลมพัดบ่อยๆ
เรือเรือมันเราถึงได้ละเวลาเรือบ้านเรา
นั่นแหละ เรือมันไม่ค่อยดี
ยายเลยเรืออันนี้มันร่อนของคนไทย ไม่รู้เรือ ป่าเล็กเอาอ่ะ คือป่าเล็กเอา ป่าเล็กเอา
โอ้ หักใหญ่ ห้อยแป้งเต็มอยู่ห้อยแป้ง <laughs> มีแต่ห้อยแป้ง
บ้านเลยละ จะออกแล้ว งานเลยแล้ว งานเลยแล้วงานเลย น้ำ ยังคนยังตกเลย
ผ้าสบาย หรือผ้าอะไร เอา เงียดตะ เงียดตะกินนั่นเหี่ยวนะเนาะ เหี่ยวก็ลอกกระแต เห็นไหมมีกล้องวงจรด้วยเห็นไหม
ต้นเลย
ไหนกล้อง กล้องวงจรอ่ะ
กล้องวงจรเปิด
แม่เหมือนกัน
ถึงล่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ นี่ไง
ไม่มีน้ำเหรอ
มีน้ำบ่เนาะ
ว่ามันจะไปตอนเหรอ
เนี่ย
น่าร่วมตั้งเหรียญมึงบ่เจ้า
มามา
อันนี้ไหน
เอาไหม นี่ มาดิ เฮ้ยเอาไปเอาไปตั้ง ไป
ลงนั่ง
นั่งลง
นั่งลง
นั่งลง เออ เอาตั้งด้วยตั้งไหนวะ เอาตั้งดีๆตั้งอีก เดี๋ยวซื้อกาวมาให้ เดี๋ยวไปซื้อกาวตาช้างมาให้ นี่ไงเหรียญหนึ่ง
แล้วแต่ว่ามันเหรียญเหรียญมัน
เหรียญ ไป ไปออกไป
ติยัมปิ กายวาจาจิตัง
เข้าแล้วก็ออก
อาหัง
เอารองเท้าอยู่ข้างนอกตัวรองเท้า
อา
โอ้
ธิบดี สีสุโธ วิสุทธิเทวา
ตรงนู่น ตรงที่ฝากนู่น
วิสุทธิเทวี
เอาพาสไป
เมตตาจา มหาลาโภ ปิโยนาคะ สังฆปริตัง สาธุ
แป๊บนะผ่านะ ผ่ามันหลัก พื้นละ
มันหลายละ
เนาะ
มันได้
ไป ถ่ายในวิดีโอนี่แหละ
สมัยเขาเจ้าเฮ็ดสะพานใหม่ให้ สองสามแผ่น ไปน้ำน้ำไปน้ำน้ำ เหยียบ เหยียบไม่ยุบยุบยุบไป
ออกแล้ว อ๋อร้อน มีแต่ทอง มีแต่ทอง นี่ไงกางเกงช้าง ร้อยห้าสิบคนอ่ะเสื้อนะ โอ้
ครับเอาลูกน้อยมาผูกข้อมือครับในเมื่อท่านออกมาจากวังนาคินแล้ว นะครับเออไหนๆก็มาถึงดินแดนศักดิ์สิทธิ์แล้วนะครับ
ของของเรามันลูกเล็กๆไป
ก็เออเอามาเอาเอาอุ้มมาเลยครับ ลูกน้อยของท่าน นะครับ เอามาให้หลวงพ่อจะผูกข้อมือให้นะครับ
โอ้ ไม่งามเลยล่ะ
จะได้เรียนหนังสือเก่งเป็นพ่อใหญ่ในโต
เนาะร่มสวยเนาะ
เอามาครับตรงโน้นเอามาเลยนะครับเด็กเล็กเด็กน้อย
อืม
นะครับเอาเข้ามาเลยนะครับเออเข้ามาเลยอุ้มมาเลยนะครับแต่มีนางน้อยเนี่ยเอาเข้ามาครับเข้ามาหมดทุกคนเลยนะครับ
อืม